โอ๊ยยังไม่รู้เลยค่ะไอ้ลืม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเจ้านายอดิศราเจไปสตากันเช่นเคย เดี๋ยวขอก่อน วันนี้เนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวงานนะคะสิบมหัศจรรย์มหัศจรรย์สิบชาติพันธุ์แม่สายกันต่อนะคะไม่รู้ว่าจะไม่รู้จะไปที่ไหนกำลังนั่งคิดอยู่ไม่รู้ว่าจะไปแบบเออที่ไหนดีนะคะเดี๋ยวติดตามดูละกันเนาะ ตอนนี้คุณผู้ชมคะจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารของครัวค่ะ อันนี้ อันนี้เป็น ยำไก่ใช่ไหมคะ
ยำไก่ค่ะยำไก่สมุนไพรค่ะ
ยำไก่สมุนไพรเดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
ชิมเลยเจ้า พอเลยเจ้า
อร่อยอ่ะเหมือนไก่ไก่ต้มน้ำปลาบ้านเราแล้วก็นำมายำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อันนึงอันนี้
อันนี้ยำผักใบบัวบกค่ะ
ยำผักใบบัวบกค่ะ
อันนี้น้ำพริกถั่วต้มเจ้า
ดู มันมีความขมอยู่อ่ะแต่ก็ อร่อยตากล้องซื้อกลับไปแล้วค่ะ เอาได้เดี๋ยวมีมีติดตามอีกหลายช็อตนะคะขอบคุณค่ะตอนนี้จะไปอยู่กับน้องๆโรงเรียน
แม่สายประตูสาม
แย่เป็นโรงเรียนประจำอำเภอของที่นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ร้านขายน้ำอะไรเอ่ยน้ำอะไร
น้ำชาเย็นชาเขียวมะพร้าวมะนาวแล้วก็เก๊กฮวยค่ะ
น้ำอันไหนอร่อยสุดจ๊ะคุณน้อง
ส่วนสำหรับหนูนะคะชาเขียวอร่อยสุดค่ะ
อ่าฮะแล้วอันไหนขายดีสุดคะ
มะพร้าวเลยค่ะมะพร้าวอร่อยสุดแล้วก็แบบขายดีมากตอนนี้หมดแล้วค่ะสุดท้ายแล้ว
นอกจากจะเจอพ่อค้าแซ่บแล้วนะคะน้องๆนี่มันเป็นเอ่อแม่ค้าแซ่บนะคะอยากจะเอาฝากร้านยังไงให้คนมาเที่ยวงานที่นี่เยอะๆบ้างคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็วันวันรองสุดท้ายแล้วนะคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะขอให้ทุกคนมาสนุกด้วยนะคะร้านพวกเราหอมหวานอร่อยค่ะฝากด้วยนะคะ
แก้วกี่บาทแก้วกี่บาทบอกด้วยแก้วกี่บาท
สิบห้าบาทค่ะ ขายไม่แพงค่ะที่ถูกที่สุดแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สรุปพี่เอาน้ำอะไรคะ
โอ้ย ทอมตอนนี้จะพามาเที่ยวอีกหนึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะสำหรับกลุ่มชื่อที่ว่ากลุ่มอะไรนะดาราอ้างนะคะส่วนมากอยู่ที่ไหนนะ
ที่อำเภอฝาง
อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะตอนนี้น้องเขามีน่าสนใจอยู่ไม่เคยเห็นค่ะไม่เคยเห็นเลยเข็มขัดนะคะเขาเรียกว่าเข็มขัดหรือว่าเรียกว่าอะไร
ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่าน้อง
ภาษาปอยหลวง
ปลาหลองค่ะ
ปลองค่ะภาษาที่เขาใช้พูดเขาเรียกว่าภาษาปลองอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
น้องค่ะ
น้อง เออน่าสนเนาะน่าสนแล้วก็แตกต่างกันไหมระหว่างที่ว่าใส่อันเดียวกับใส่สามอันอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกันเหมือนกับเอ่ออะไรนะกะเหรี่ยงคอยาวไหม ไม่เกี่ยวแล้วทำไมถึงใส่อันเดียวล่ะ
แต่ว่า
เขาอยากใส่กี่อันก็ได้ค่ะ
ใส่กี่อันก็ได้อ๋อแล้วชุดนี้เหมือนกับชนชาติอื่นเหมือนม้งเหมือนอะไรอย่างงี้ไหมว่าเราปีใหม่ก็เอามาใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็ทั่วไปก็ใส่อยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ แล้วมีที่อื่นอีกไหมคะจังหวัดอื่นที่อื่นมีไหม อ่ะมีคนหนึ่งแล้วมีคนหนึ่งแล้ว อันนี้มีแขนด้วยคุณผู้ชมนี่มีแขนเป็นเหรียญด้วยอยู่กับกลุ่มน้องๆนะคะ กลุ่มนักเรียนของกลุ่มไทยลื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
มาแสดงค่ะ เป็นของชมรมไทยลื้อนะคะ
แสดงชุดอะไรจ๊ะ
เป็นฟ้อนสิบสองปันนาค่ะฟ้อนหน่วยพร
โอ้เสร็จไปแล้วอดดูเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าการแสดงเวทีใหญ่ใช่ไหม
ค่ะเวทีใหญ่เมื่อวานนะคะแสดงไปแล้ววันนี้ไม่ได้แสดงแสดงตอนเล็ก
อ๋อวันนี้แสดงเป็นชุดเล็กนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสั้นๆสักเล็กน้อยหน่อยละกันค่ะ
ค่ะถึงเรานะคะจะต่างชาติพันธุ์กันเราก็สามารถรักกันได้นะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเจแปนได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย